นี่ผมจะให้ดูงูแปลกเดี๋ยวจะให้ดูงูตัวสีขาวแต่การแสดงโชว์ตัวนี้ผมบอกซะก่อนนะไวบ้างช้าบ้างขอไปรอรถเป็นชั่วโมงรอได้รอข้าวในนารอได้รอลูกในท้องรอได้รอเงินเดือนออกรอได้รอตรงนี้ห้านาทีขอให้ดวงใจที่นี่ขอให้เหลือมี อ่ะดูงูตัวนี้ก่อนมาอยู่ในน้ำ ผมจะให้ดูหัวงูครับนี่แหละครับสังเกตดูที่หัวนะพี่เห็นหัวไหม
มาเที่ยวงาน เป็นตาสนุกดีอยู่
ฮะ เออหางอะไรใครบอกปีก โอ้โหถ้าปีกขุนตาลตัวใหญ่ขนาดนี้ผมไม่ลงน้ำหรอกครับ เกาะหลังแล้วก็จมน้ำเลยนะน้องๆแต่งูตัวนี้ผมไม่ดูสักสองนาทีนะสถานที่ตรงนี้ผมก็ไม่เคยมานะ ผมจะทำพิธีขอให้บางวันที่ผ่านมาผมถูกลอตเตอรี่สิบสี่หนอ่ะน้องจุดธูปมา ใครเห็นอะไรแปลกหูแปลกตาอย่าลองทักนะครับ แล้วใครดูวันนี้ได้มาเดี๋ยวผมแจกของดีให้เอาไปติดเนื้อติดตัวป้องกันเรื่องงู อยู่ในตัวใครไม่ได้คำว่าตายโหงเด้อ แต่ได้ไปเวลามีเรื่องกันลูกผู้ชายจะได้นำให้นิดหนึ่งนะครับขอร้องคำเดียวอย่าเอ่ยคำว่าแม่ออกจากปากมาเลยครับมาในมันไม่เรียก เมื่อสองปีที่แล้วนะครับเสียมอนถูกจับยิงชลบุรีเห็นไหมเสียมอนรอดตาย
เดี๋ยวมาหาลำไย
เขาถามบอกเสียแมลดีเสียมี
เอ๊ะมาเจอใครเนี่ยมาเจอใครเนี่ย
ครับครับ
ครับ มาเจอใคร
อ่าหลับซ้ำเหมือนกันทำเลยเนี่ย
ว่า
อำเภอขุนตาลของเราลำไย
กำลังจะอัดอัดบันทึก
หลับซ้ำรอบเลยเนี่ย
ไม่ไม่มาหานักเรียนมาอัดบันทึกเฉยๆอย่าลง
ลำไยหวาน
YouTube
ครั้งที่หนึ่งของอำเภอขุนตาลของเราใช่ไหมคะพร้อมของดีอำเภอขุนตาลด้วยนะคะ
ครับ
ของดีอำเภอขุนตาลนะฮะอย่าลืมเนี่ยเนี่ยกลุ่มแม่บ้านเฮ้ยบันทึกหรือยังวะ
มีอะไรบ้างคะท่าน
แล้วก็มีบูธต่างๆนะครับ
บันทึกแล้วนึกมา
ค้าโอท็อป นะครับ
ค่ะสินค้าโอท็อปจากแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านด้วยใช่ไหมคะ
นี่เลยของแม่บ้านนะฮะ
ค่ะแล้วก็โรงเรียนสมุนไพรบ้านที่ผักด้วยนะคะบริการน้ำดื่มสมุนไพรฟรีด้วยนะคะแล้วมีนวดตอกเส้นด้วยนะคะบริการด้วยนะคะฟรีฟรีค่ะวันนี้
เมื่อกี้บันทึกไม่ เมื่อกี้บันทึกไม่ติด
จากพ่อสนั่น
ฟรีทุกอย่าง ค่ะพ่อสนั่นกิติศักดิ์เจริญนะคะ
มีทั่วเลยพี่น้อง
และทางด้านนี้ก็เป็นสินค้าใช่ไหมคะสินค้าม้าหมุนปลาเป้านะคะอ่า
ที่ผู้ปกครอง
สำหรับเด็กๆนะคะ
มาเล่นก็ด้วยเล่นได้
อ่า ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะคะแต่ระวังเมาหัวก็แล้วกัน ระวังท่านเวียนศีรษะนะคะท่าน
นะครับนอกจากนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้ก็จะมีลำวงย้อนยุคอีกสอง
ค่ะอีกสองนะคะซึ่งตัว
หมู่บ้าน
ก็มีอย่างนี้ด้วยนะ
นะคะ อ่า
จากนั้นก็จะเป็น
เขามีงานหลายงาน
ตอนเช้าก่อนจะเป็นการวาดภาพและศิลปะของนักเรียนนะครับตอน
ของเทศบาล
ของนักเรียนระดับประถมระดับมัธยมด้วยนะคะ
เช้า ช่วงเย็นก็จะเริ่มนะครับตั้งแต่
ค่ะ
เก้านาฬิกา
สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเช่นกันนะคะ อย่าลืมและอย่าพลาดนะคะจูงลูกจูงหลานมาเที่ยวงานลำไยหวานของอำเภอขุนตาลของเรานะคะซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะโดยท่านนายอำเอขุนตาลท่านณัฐพงษ์พาแกงนะคะ
นอกจากนั้นวันที่ สิบเอ็ด นะครับอย่าลืมนะครับเพราะว่าจะมี เด็กอำเภอพุตานของเราซึ่งเป็นนักวอลเลย์บอล
คุณยุ้ยนะคะได้จัดสรรนะคะจัดสรรหาทีมแอโรบิกนะคะซึ่งไปแข่งขันในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ที่อบจจังหวัดเชียงรายคือหนึ่งเดียวเป็นตัวแทนของอำเภอขุนตาลของเราคือทีมของบ้านห้อง ผู้นำชุมชนก็คือท่านพ่อหลวงแต่งวิไลและผู้นำทีมก็คือสทสุพรรณวิไล ต้องเป็นกำลังใจให้นะคะส่งกำลังใจให้เยอะๆเพื่อจะได้ไปเข้ารอบในจังหวัดเชียงรายของเราวันที่
สวัสดีครับผม นี่จ่าหุยซักไอ้นี่
สิบห้า นี้นะคะโอกาสนี้เราเรียนเชิญเลยดีไหมคะ
ครับเรียนเชิญ
โอ้ก็ต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับแอโรบิกของอำเภอขุนตาลค่ะ
ตัวแทนว่าขุนตาลเข้าจังหวัดเชียงราย
ค่ะเข้าจังหวัดเชียงรายวันที่ สิบห้า นี้นะคะ
มีกี่ท่าน
ค่ะ
สี่
ทั้งหมด สิบ ท่านนะคะใช้เวลาแข่งขันที่เชียงราย สิบห้า นาทีนะคะตามกฎกติกาของเขาเลยนะคะถือว่าสุดยอดนะคะตัวแทนของพี่น้องชาวอำเภอขุนตาลล้วนๆเลยนะคะมาด้วยใจวันนี้นะคะ
ด้วยใจโดยเฉพาะบ้านห้วยห้อมหมู่ที่เจ็ด
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นท่านเป็นสสด้วยนะครับก็ในการส่งเสริม
ค่ะ
ทำการค้าจนมีร้านค้าคนเดียวสองร้านได้ใหญ่ได้ของสิ่งนี้อ่ะเดี๋ยวผมแจกให้คนละชิ้น จ่าวันชัยเหยียบกับระเบิดที่ตาพญาล่อตายครับทหารเข้ากองร้อยเข้าแถวรับแจกบูชากันอ่ะน้องยกมาเงินไม่ต้องให้ผมนะ เติมน้ำมันรถผมไหมคุณไม่ต้องเติมหรอกผมมีเติมผมไม่มาขอคุณหรอกนะครับ
มีใคร
อ่ะผมให้แค่เก้าคน
สามเพลงเลยค่ะ
นะครับคุณนาคุณรู้จักผู้ชายคนนี้ไหม
ค่ะ
ถ้าเป็นคนอีสานต้องรู้จักนะครับ นี่ฮะแกไม่ดูถูกมาดูผมแสดงอย่างเงี้ยแกบอกพี่ขอองค์หนึ่ง แกเป็นนักแสดงเขาเสสามชื่อของนะคุณจำไม่ได้ใช่ไหมผมจดให้แล้วอ่ะผมให้คุณเอาไป
ของเราได้รับ
นะครับคุณนานแล้ววันนี้ผมถามหน่อยพี่น้องซื้อเลขไหมล่ะ
การประกวด ร้องเพลงลำพ่อขุนประเภทเยาวชนนะคะท่านอย่าพลาดนะคะ
ถ้าซื้อผมแจกให้และอย่าไปเปิดให้ใครดูนะคุณไปดูเอง เหมือนกันหมดทุกคน
ตามประสงค์นะคะเดี๋ยวน้องจะขึ้นมาปรากฏตัวนะคะและร้องเพลงโชว์ด้วยนะคะ
งวดนี้เป็นงวดสุดท้ายผมให้ฟรี อ่ะเดี๋ยวผมเดินไปแจกให้คนละใบละใบอ่ะเดี๋ยวผมเดินไปให้นะเงินไม่ต้องให้ผมหรอกผมไม่เอาหรอกพี่อ่ะผมให้ไปแบบเนี้ย ให้เอาไปรวย อ่ะเดี๋ยวดูงูใหญ่ตัวนี้ในรังก่อนนะสาธุหลง ขอพระรวยพุทธังรวยธรรมังรวยสังฆังรวยโตขายรวยรวยรวยกันกับบรรดาหลวงพ่อไปเถอะวันนี้มาแก้บนหลวงพ่อธรรมะทุกอย่างแล้วที่ดูต้องอาท่านจะนำของคืนมาสู่บ้านพ่อแม่พี่น้องที่นี่
เอ้ยอยากขี่ว่ะสมัยเด็กทำไมไม่ได้ขี่กับเขาอะ
ขอให้รวยกับบรรดาหลวงพ่อเถิดสาธุ
เออ
ขอให้รวยนะ
ตอนเด็กไม่ได้ขี่กับเขาเลย
ให้ผมหลอกผมไม่เอาหรอกรวยแล้วพี่ไปเที่ยววัดนะครับ นี่คือวัดของท่านคือวัดห้วยมงคลนะครับหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคล อยู่กับตัวใครเป็นสิ่งมงคลอยู่กับบ้านใครเป็นสิ่งมงคลนะพี่
โอ้พอจบคลิปเถอะอิจฉาเด็กๆเขาว่ะ
ขนาดคุณอยู่ตรงนี้ไม่ได้ มาจากปาฏิหาริย์นะครับ
สมัยเด็กอะไม่ได้ไม่ได้ขี่ได้เล่นอย่างนี้เลย
เป็นแผ่เมตตาล่อตายครับพี่น้องครับ
มันมีสมัยนี้ยุ่ง อ่ะเท่านี้นะฮะ
ผู้หญิงคนนี้นะครับ